สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ นี่ก็ เป็นบรรยากาศที่บ้านนะคะ ตอนนี้สุรินทร์ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ อันนี้ก็ ตกแบบบ่เมินหูเมินตาแม่พี่น้อง อันนี้ช่างนกกำลังจะเอา เหล็กขึ้นรถนะ เพื่อที่จะไปซื้อเหล็กที่เมืองนะคะ เพราะว่ารถลูกค้าได้มาแล้ว จอดตากฝนค่ะ รถลูกค้านะคะ จอดตากฝน อันนี้ก็จะเข้าเมืองไปสั่งเหล็กนะคะ บางชิ้นบางบางบางอย่างก็ ให้เขามาส่งนะ บางอย่างแล้วก็ซื้อ ซื้อมา ด้วยเลยนะคะ ขนมาเองเลยนะ อันนี้ก็น่าจะไปกับช่างฮีงนะคะ บรรยากาศแบบดีมาก วันนี้บาวุธก็ขัด ขัดสีหัวรถนะคะ หัวรถหกล้อของบาวุธนะ ก็ขัดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ ยังขัดอยู่นะคะ บรรยากาศแบบน่านอนสุดๆ บ่แม่นน่าเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง น่านอน น่านอนมากเลยค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแบบนะ แบบพับ เพราะว่าเจ้าของรถนะคะ รถลูกค้าคันล่าสุด ก็ได้เอาเป็นตัวรถคันแรกนะคะ ของลุง คือ เอ่อ เป็นกระบะใหม่นะ เออทำกระบะขึ้นมาใหม่ พร้อม กระบะ กระบะเก่ายกออกนะคะ เป็น <coughs> เป็นดัมไฟฟ้านะคะ ก็เข้ามาดูรถเมื่อวานนะคะ ฝนตกแบบนี้ถ้าตกตอนเย็นก็พอคุยนะทุกคนเนาะอันนี้ตก ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนะ เมื่อคืนก็ประมาณสอง เกือบสามทุ่มนะตกตกยาวเลยนะคะยาวแบบ มันก็หยุดตอนเช้านะคะให้ส่งลูกไปโรงเรียน ส่งลูกไปโรงเรียน วันนี้วันเสาร์ยังลูกยังไปโรงเรียนอยู่นะ แล้วก็ตกยาวเลยค่ะไม่มีที่ท่าที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะ เพราะว่า ท้องฟ้านี่แบบ มืด น่าจะไม่กินข้าวแน่เลยน่าจะไปเลยนั่น ว่าสาวโบ บอกให้มากินข้าว นี่ก็เขียนบิลเขียนอะไรเสร็จสรรพว่าจะซื้ออะไรบ้างนะคะแต่ละ แต่ละคันนะต้องใช้อะไรบ้างแกก็จดนะคะว่าวันนี้เข้าเมืองซื้ออะไรบ้าง อันนี้ก็ช่างฮีนะคะมาในธีมสีแดงนะคะแต่วันเสาร์งงไหม ตัดตัวอย่าง ไปให้ร้านพับ
เลือกเป็นเหลา
เสียเส้นไม่เอา เสียเส้นไม่เอาเสียเส้นเสย โม
วางยาเพื่อจะ มีเขียว
สิลองว่าเหล็กอยู่ในร่างกายมัน มีปฏิกิริยาแนวใดวะสิ เอาไปพับแน่เลย
เด็กเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเคยไปนู่นแล้วนะ ใช่ไหม เคยไป แล้วกลับดู
เราก็ถ่ายอยู่ในบ้านนะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก
เลย
เอาไปพับเหรอ
ครับ
อันนี้ถังใหม่หรือถังเก่า ถังหมดแล้วเหรอ จับจับจับ เอาไปพับนะคะทุกคน
โลน สนใจบ่ ผมมีแบบ
ฝากซื้อของด้วย แต่งตัวรอๆเนี่ย ซื้อกุ้งให้แน่ ซื้อกุ้งให้แน่กิโลหนึ่ง อยากกินกุ้ง อันนี้ อันนี้ ของใครเจ้า
ของ เนารา
เขาเอาไหม เขาเอาไหม
เขาก็ไว้ ก็เอาไปนั่ง เนี่ยผมเอามานั่งรอบหนึ่งแล้วเป็นที่นั่งเลย
อ๋อ บ่เป็นตาง่ายลั่งบ่
ก็มันต้องใส่เหล็กตรงนี้
ถ้าพลาดมานี่รอดเลยนะนี่
แมนง่ายขึ้นนะตี้พูนปิ้นปิ้น แอบ เออ นั่นแหละ แอบ <laughs> ดูนะคะดัดแปลง <laughs> เฮ็ดเฮ็ดไว้อัน มองนั่งริ้งได้ที่นั่งริ้งนะคะมันใหญ่โพด ล่อหน่อยๆนี่ต
เอาไว้เอาไว้ตีรงนอกมันค่อยไม่ลื่นแก้วไม่ลื่น นี่รอนี้พอดี
เอา บ่กินเขาเลยไหมออกมาแล้ว
สั่งข้าวฟางมาก็โอน
เออ เดี๋ยวจะเอาให้ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สร้างสิไปแล้ว
รุ่นล้อมันส่ง นั่งล้อ
ว้าหมื่น เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ